สวัสดีครับวันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับจะมาแนะนำห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูนะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีเนื้อหาค่อนข้างครบนะครับ สุดยอดห้องเรียนออนไลน์เป็นยังไงมาดูกันครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีๆออกมาสู่สังคมต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านลองพิมพ์นะครับเข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปคำว่า ห้องเรียนครูอ้นนะครับห้องเรียนครูอ้น แล้วจะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า www.kroo-aon.com ก็คือครูอ้น .com นะครับถ้าเราคลิกเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าต่างหน้าแรกของห้องเรียนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีห้องเรียนครูอ้นนะครับก็จะมีรูปนักเรียนมีรูปคุณครูนะครับซึ่งเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของคุณครูสมบัติมั่นเรืองศรีนะครับครูคศ3โรงเรียนบ้านยางเกี่ยวแฝกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต3นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีสามารถที่จะเลือกเรียนนะครับเลือกดูนะครับได้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีภาษาจีนนะครับภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสภาษามาเลภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษนะครับ นะครับเราลองมาดูภาษาจีนตัวเต็มดูนะครับ เห็นไหมครับ หน้าต่างอันไหนที่ไม่ใช่รูปภาพนะครับที่เป็นข้อความมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาจีนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ภาษาอื่นนะครับเช่นภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับการเข้าเรียนของหลากหลายนะครับซึ่งการออกแบบห้องเรียนนะครับผมขอกลับไปที่ ภาษาไทยก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับขนาดเพิ่งเปิดนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพิ่งทำตัวนี้นับนะครับก็มีคนเข้าไปดูเยอะอยู่นะครับ 2-3 พันคนแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าแรกก็จะมี เมนูหลักนะครับหน้าหลักมีแนะนำตัวนะครับลองเปิดไปดูแนะนำตัวนิดนึงนะครับเห็นไหมครับแนะนำตัวหน้า เว็บไซต์ก็จะมีแนะนำตัวชื่อว่าครูอ้นนะครับแนะนำตัวนะครับก็จะมีติดต่อผ่านทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube นะครับได้หมดนะครับมีรายละเอียดของคุณครูผู้ที่ทำนะครับแล้วก็จะมี เว็บไซต์ มี YouTube นะครับมีผลงานเด่นมีประวัติเพิ่มเติมมีผลงานเด่นมีอะไรนะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมี เยอะแยะอยู่นะครับผลงานเห็นไหมครับ มี ผลงาน ต่างๆสามารถที่จะพาฝึกซ้อมเด็กนะครับไปแข่งขันระดับประเทศได้เหรียญทองนะครับ นะครับ ต่อมาเรามาดูต่อนะครับก็มีช่อง YouTube นะครับเปิดมาก็จะลิงก์ไปสู่หน้าช่อง YouTube ช่อง YouTube ของคุณครูก็คือ ครู IT Channel นะครับก็จะมีเนื้อหาที่หลากหลายนะครับ นะครับเกี่ยวกับ เกร็ดความรู้ดีๆในการ ใช้เทคโนโลยีนะครับนอกนั้นก็จะมีผลงานนักเรียนนะครับผลงานนักเรียนเห็นไหมครับมีผลงานนักเรียนที่ได้ฝึกซ้อมและชนะเลิศ ในเกี่ยวกับประเภท web editor นะครับทั้งป .4 ถึงป .6 แล้วก็ระดับมัธยมต้นนะครับระดับประเทศเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี บทเรียนนะครับเริ่มเรียนบทเรียนนะครับ มีสมาชิกของเรานะครับก็จะรู้ว่าสมาชิกของชั้นป .5/1 มีจำนวน 20 เป็นผู้ชาย 7 ผู้หญิง 13 มีรูปภาพนะครับ ก็ออกแบบได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพูดถึงว่าก็มีเวรประจำวันของนักเรียนนะครับ สามารถดูได้เช็คได้ตลอดนะครับ มีตารางเรียนตารางเรียนนี้อ้างอิงเป็นตารางเรียนของเรียนออนไลน์จาก DLTV นะครับ มีภาพกิจกรรมนะครับเวลาเรียนเสร็จก็จะมีภาพกิจกรรม มาดูการเริ่มเรียนนะครับเริ่มเรียน พอคลิกเข้ามาหน้าเริ่มเรียนนี่นะครับก็จะมี บทเรียนที่อ้างอิงจาก DLTV นะครับของชั้นป .5 นะครับของคุณครูสอนระดับชั้นป .5 นะครับก็จะมีวิชาภาษาไทยมีคณิตศาสตร์มีวิทยาศาสตร์สังคมมีสุขศึกษา ศิลปะการงานอาชีพวิชาประวัติศาสตร์ และก็วิชาภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับครบถ้วนกระบวนความ เกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนออนไลน์ลองคลิกเข้าไปดูครับ อย่างภาษาไทยนะครับภาษาไทย ก็จะบอกเลยครับว่าเป็นภาษาไทยนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างมีกี่เรื่องนะครับมีกี่หน่วยมีกี่เรื่องย่อยนะครับในภาคเรียนที่1นี้นะครับมีใบงานให้เด็กได้ดูนะครับคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นการนะครับพอคลิกเข้าไปก็จะเป็นการโหลดเด็กก็จะโหลดใบงานเข้าไปทำนะครับมีสื่อการเรียนนะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีสื่อการเรียนให้ดาวน์โหลดนะครับมีวิดีโอประกอบนะครับมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับมีแบบทดสอบหลังเรียน นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีมุมต่างๆให้เข้าไปศึกษาได้ด้วยตัวเองอีกนะครับ ลองดูอีกนะครับกลับมาที่เริ่มเรียนนะครับมาดูวิชา คณิตศาสตร์นะครับเข้าเรียนนะครับคณิตศาสตร์เข้าเรียนก็จะมีเนื้อหาของคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้งแบบฝึกหัดมีสื่อการเรียนมีแบบทดสอบก่อนเรียนมีแบบทดสอบหลังเรียนนะครับอันไหนที่มีแบบทดสอบนะครับก็จะมีให้นักเรียนเข้าไปสอบซึ่งการทดสอบนี่เป็นแบบทดสอบออนไลน์นะครับที่คุณครูได้ทำเอาไว้จาก Google Form นะครับมี แบบทดสอบเยอะแยะหลากหลายนะครับ ท่านใดที่สนใจลองเข้าไปศึกษาดูจากช่อง YouTube ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ห้องเรียนออนไลน์นะครับที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มีเนื้อหาที่หลากหลายนะครับ ตรงตามที่สพฐ.หรือว่ากระทรวงศึกษาธิการเขากำหนดให้เรียนนะครับ โดยอ้างอิงนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะนั่นขึ้นมาเองนะครับส่วนคลิปที่เราทำก็มีนะครับ คลิปที่ ใช้สอนก็มีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาจะต้องอ้างอิงจาก DLTV นะครับ ซึ่งเป็นของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นะครับ อันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านใดคุณครูท่านใดที่อยากจะทำห้องเรียนนะครับ อยากจะทำห้องเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับ ให้มีเนื้อหาประมาณนี้ ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับมีคลิปสอนอยู่นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ เข้ามาตรงเมนูเรียนสร้างเว็บไซต์นะครับ ผมจะมีโปรแกรมนะครับเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์เนี่ยให้ดาวน์โหลดฟรีๆนะครับ มีคู่มือการใช้งาน มีส่วนโค้ดที่ตกแต่งเว็บพวกนี้นะครับ โค้ดต่างๆ พวกนี้แล้วก็มีรูปภาพนะครับให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มีคลิปสอนนะครับก็คือตั้งแต่ EP 1 ตั้งแต่เริ่มต้นที่ไม่เป็นเลยนะครับ ถ้าท่านทำตามขั้นตอนนะครับทำตามคลิปมาเรื่อยๆ จนถึง EP 10 นะครับ รับรองว่าท่านจะมีเว็บไซต์ของท่านบน เว็บไซต์จริงนะครับ บนอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะครับ มีเว็บไซต์แน่นอนนะครับ หรือถ้ามีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหา ท่านสามารถที่จะอีเมลเข้ามาถามไลน์เข้ามาถามนะครับฝาก Messenger มาทาง Facebook นะครับ หรือว่าไปตอบไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ หรือสามารถโทรศัพท์มาถามก็ได้นะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ สิ่งไหนที่พอแนะนำได้นะครับ สิ่งไหนที่พอช่วยเหลือได้นะครับ แนะนำให้ท่านได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจอยากจะมีห้องเรียน หรือว่ามีเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ เป็นอย่างมากนะครับยังไงก็รบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามทางช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ
หากชมคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับ จากทางช่องนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ